สวัสดีครับอยู่กับผมเดมพูดเร็วไป สวัสดีครับอยู่กับผม Diamond Box GG XD วันนี้เราจะมาสอนทำหน้าจอแบบนี้นะครับ คุณเนมนั้นน่ะเขาไม่รู้เรื่องเลยเลยนะแบบ ผมพิมพ์เขาผิดไงแบบเนี้ยเออ เนี่ย ผมมีแต่คุณเนมไม่มี อย่าลืมไปติดตามช่องเนมสตูดิโอด้วยล่ะเออ เดี๋ยวผมจะสอนแล้วกันขั้นแรกให้เราออกไปแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome รีบๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปที่หน้าแรกแป๊บนึง อะไรนะแถบใหม่เลยนะนี่ คุณเนมจะไม่มีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าถ้าคุณเนมไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ นี่เข้าไปแบบนี้แล้วนะครับผม ถ้าถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นี่ โอเค ขั้นแรกให้เราไปกดไปที่จุดสามจุด ถ้าใครไม่มีจุดสามจุดแบบนี้ ให้ให้เราไปกดที่แบบลูกศรโหลดอยู่อะเออ เป็นกลมๆสีแดงแล้วก็มีลูกศรด้านล่างเป็นสีขาวนะครับแล้วก็กดไปที่เว็บไซต์อะไรไม่รู้แหละ เออ กดไปที่กดติ๊กตรงนี้เลย อืมมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เมื่อก่อนหน้าตาแบบเนี้ย มันก็คือหน้าตาที่แบบอืมอยู่ในคอมนะ หน้าตาแบบนี้อยู่ในคอม แต่ไม่ใช่โทรศัพท์ ไม่ใช่ แต่แต่ในโทรศัพท์ไม่มี แต่เราไปเปิดโหมดนี้ โอเค ให้เราไปเลือกตรงนี้ให้เรา ให้เราขยายไปเนี่ย นี่กดไปที่รูปช่องเรานะครับ ผมกดไป แล้วก็จะอยู่ที่ช่องของคุณ กดไปที่ช่องของคุณ ถ้าใครไม่มีก็อยู่ด้านอื่น เดี๋ยวๆอายอะไรวะเนี่ย ให้เราไปกดไปที่ปรับแต่งช่อง อืมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการวิดีโอ ปรับแต่งช่อง ถ้าใครไม่มี YouTube Studio มันก็จะไม่เด้งแบบนี้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอะจู่ๆก็มาเด้งหน้านี้เฉยเลย อ่ะรอไปแล้วกัน ไม่รู้ เอ้าเราพูดทำไมวะไม่รู้ เออ นี่เราก็เข้าหน้า เดี๋ยวจะตามนะโอ้ยกูจามกูจามตรงนั้นกูจามตรงอัดคลิปเลยเนี่ยโห นี่เราก็จะอยู่ที่หน้าตาแบบนี้ ให้เรากดคำที่ ให้เรากดไปที่การแสดงผล ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ดีก็จะมีแบบนี้นะครับพี่น้อง อันแรกก็คือ เออเต็มชื่อไม่เลยละอ๋อคลิปเราไม่ใช่ดิหน้าเออปกคลิปเรานะครับ ปกคลิปหน้าจอเรานะคะเปรียบรูปภาพรูปภาพช่องเราเออ อธิบาย นี่ถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนถ้าใครอยากไม่เอาแล้วก็กดไปที่นำออกแต่ผมไม่เอาครับ ส่วนเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนรูปภาพเลย นี่ กดสิ อนุญาตครับ เฮ้ยแบบปอกเอออ่ะกดไปที่แกลเลอรี่ถ้าใครไม่ได้ติดตั้งนี่เขาให้เลือกรูปภาพแต่ผมไม่เอาแล้วเอาให้นั่นแหละส่วนอันนี้ครับถ้าใครไม่อยากเอาก็กดไปที่นำออกเลยแต่ผม ไม่กดนะมันจะหาย เขาจะไม่เกินหกกิกเอ้ยหก เอ็ม บี นี่ให้เราเลือกอะไรก็ได้แหละ เนี่ยผมเอาอันนี้ละกัน นี่ครับผม นี่จะเป็นแบบนี้นะ แต่แต่มันจะเป็นแบบนี้ครับมันมันเลื่อนไปไม่ได้ครับอืม เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะครับผม ให้เราทำประมาณนี่ YouTube เขามีกฎนะครับผม โปรดใช้รูปภาพที่มีขนาดอย่างน้อย สองพันห้าร้อยหกสิบ by หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบดิหนึ่งร้อยไม่ใช่ดิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ พิกเซล เพื่อให้ผลประสิทธิ์ที่ดีที่สุดนะครับผม อืม แต่ผมทำไม่ได้เออ ส่วนอันต่อไปก็คือ เป็นปกคลิปนะครับไม่ใช่ดิเป็นไอคอนข้างล่างนะครับผมขวาล่างนะครับ ผมจะเปลี่ยนไหมผมไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนอืม ถ้าใคร ไปเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมรู้แล้วกันนะ เออเดี๋ยวท่านผู้ชมมาบอกผมว่าทำยังไงอ่ะเออ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน นี่ครับนี่ นี่ประมาณนี้ทำไมมันไม่ขยับไม่ออกวะ เออประมาณนั้นแหละส่วนถ้าใครจะเอาก็กดไปที่เสร็จสิ้นแต่ผมไม่เอาแล้วกัน ถ้าใครตั้งค่าพวกนี้เสร็จแล้วนะครับผม ให้เราไปกดที่มีเดีย เออไม่ใช่มีเดียดิเผยแพร่กดไปที่เผยแพร่นะครับผม แต่ผมเออไม่ได้ทำไงเออ ถ้าถ้าคุณ ถ้าคุณนะครับไปเปลี่ยนแล้วนะครับเออ ถ้าคุณไปเปลี่ยนแล้ว หรือเปลี่ยนหมดแล้วเขาจะขึ้นตรงสีแดงๆตรงนี้นะครับว่าเผยแพร่เดี๋ยวเดี๋ยว อืมให้เรากดไปนะ อย่าลืม อย่าลืมเลยนะ เออ กดไปที่เผยแพร่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็รอนะครับผม แค่นั้นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด sub สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้ว เออ ถ้าถ้าใครไม่ เออ ถ้าใครเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ คอมเมนต์ และก็คำอธิบายใน ในเออในในคลิป เออ หรือ description พูดถูกป่าวะ เออ ช่างมันเถอะ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้ว กดไลค์ด้วยนะ เออ ถ้าไม่มีคนกดไลค์นี่แย่มากเลยนะครับผม เออ ไปแล้ว